ถ่ายไปสิ ถ่ายให้มันไปเลย
สัตตพอเยมอเกียลุนิเกเยนัสสะพันลาภาอีสุตันนอตันเสนามอสิกิริพออิโมอเยพอโลกิติสิ นาลากินตีสิริมหอปันตอสาเมสาพอ
สัตตสัพพมอสีมาสีริทายิติโรติโรอิโมโลโตโลภาเสยติภาภาเสยติภาลา สิรินิสิโพลาเยเตลาเตมอภามลาโมกิริสิ สินนาสุนาลาเสโหลาเสริภาสาภาเสโหลาเสโหโลโหโลมาลาโหโลโหโลสิริสาลา สิริสิริโสโลโสโลโพธิเยโพธิเยโพธาเย นิเตเยนะ
สิทาเยสปะ สิทาเยสปะเจกิลาสิทาเยสปะปะธรรมกิสิทาเยสปะนาลากินสีปันเคลาเยสปะมาปาลิเสงกิลาเยสปะ นัมโมลาตันโนตลาเยเยนัมโม ลิเยปโลกิติสปัลลาเยสปะนันสิตินโตมันตลาปัตตเยสปะ
มาเคนแม่หรือยัง มาเคนแม่
ปะลามิตาสิงเซง จือใจพอสักอันสิงปอเยปอลามิตาซึเกียวเกียวหูมังไกตรงโตอีใจโกงเสียอีเจอเสกุอีโกงกงหูอีเส
ไปถวายไปถวาย
กงจัดซื้อเสเจ้าเสียงหางเสเยโกอยู่เสือเสียอีเจอเสือจูโกงเสียงโกเสโกมิโกเกียวโกเกโกเกโกกันเสือโกโกโจโกเสโกเจ้าเสียงหางเสโกยังเยอพีเสเสมีโกเสเสยังมีจงวางโกงานไกในที่โกอีเสไกโกโกเนยาโกโกเมติไนที่โกลาเสยโกลาอินโกโกเจติตาโกเตยาโกอีโกตาเตโกโพธิสัตตายิปาเยปาลามิตาโกสิงโกกวางไงโกกวางไงโกโกยาโกโกยิลิตินตังบงเสียงเกี้ยวเก่งยังพับซ้ำเสือจูโหอีปอเยปอลามิตาโกเตอานาตาลาสังเนียสังโพธิโกเจปอเยปอลามิตาเสือไทยเสเจ้า
เ
ซื่อไทยเจ้า ซื่อผู้เสียงเจ้า ซื่อผู้ตั้งเจ้า เอตีไทยผู้จิตสิผู้อีผู้สวยพอเยพอรออีเจ้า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 ว่าเอเตเอเตปาลา